เชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดทะเลเพลาะตำบลหนองขามอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเริ่มงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกหก ถึง ห้า มกราคมปี หกเจ็ด กองทัพมหรสพและการละเล่นเต็มบริเวณงานชมฟรีภาพยนตร์จากนันทิการภาพยนตร์กลางวัน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพิธีเปิดงานตระการใจไปกับทีมร่มบินบินโชว์และโปรยข้าวตอกดอกไม้โปรยทานรวมรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมนำสิ่งของและปัจจัยมาร่วมโปรยทานในวันงาน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพร้อมเพรียงกันกลางคืนชมการจุดพลุแสงสีฉลองวันเปิดงานโตจากนั้นมาสนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอสเต็มวง ยี่สิบแปด ธันวาคมเทอร์โบแบน ยี่สิบเก้า ธันวาคมก๊อปปี้โชว์แจ็คโป่งหินเหล็กดัด สามสิบ ธันวาคมลิเกอดิเทพฟ้ารุ่งและคอนเสิร์ตเลิศคันไทย สามสิบเอ็ด ธันวาคมปังปอนมิวสิกปะทะลูกตาลชนทิชา หนึ่ง มกราคมคอนเสิร์ตวงซีดแบนและแมงปอชนทิชา สอง มกราคมคอนเสิร์ตโจ๊กศรีสวัสดิ์และแพรวาพัชรี สาม มกราคมสุดมันกับวง ที เอ็น ชัยนาท สี่ มกราคมคืนสำคัญวันสุดท้ายสนุกกับออสโฟเอสเต็มวง ห้า มกราคมตัดหวายลูกนิมิตเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเช้า หก มกราคมบวชนาคหมู่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายติดต่อสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ เก้า แปด และ ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สาม จองร้านค้าติดต่อคุณตู่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ คุณหนุ่ย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สอง หก นอกจากนี้ทางวัดได้ออกบอกกองบุญพระป่าสามัคคีโดยทางวัดจะไม่มีการส่งคนออกจัดเก็บใดๆทั้งสิ้นขอให้ท่านนำกองบุญต่างๆมาด้วยตัวเองเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ